สวัสดีครับวันนี้เจอกับเรานะครับพายบัวบาน
สวัสดีครับวันนี้บัวบานมาเที่ยว จังหวัดสกลนครมาหา เอฟ ซี
มาเที่ยวสกลนครไม่ได้ให้บรรยากาศเท่ๆหน่อยนะครับ
นะครับโอ้โหดูท่าครับเท่มากๆเลยนะครับผม ผมอยู่ที่ไหนผมก็เท่ครับพ่อครับ
มาหาเอฟ ซี เอฟ ซีป่วยนะครับ
นี่สกลนครอากาศดีมากเลยตื่นเช้ามานี่
มาฮิวมาฮิว เห็นน่ารักไหมครับ
หมอกเยอะมากเลยนะครับ แล้วนี่ขอนไม้ที่ผมเอาไว้ใช้นอนเมื่อคืนนะ
นี่ตอนนี้แหลมผมเมื่อคืนนอนกับขอนไม้นะ
ผมนอนกอดขอนไม้ขอนนี้ตลอดเลยนะครับผม
กอดขอนไม้เล่นขอนไม้นอนอยู่คนเดียว
เท่ไหมครับ นี่ นี่
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ
นี่
แล้วก
นี่แล้วผมก็พาสาวๆมาด้วยนะครับนาโน
็ พาสาวๆมาด้วยสองเชือกนะครับ
ชื่นใจ
นาโนกับชื่นใจ
พามาเที่ยวสกลนครนะผม ชาวสกลนครมาเล่นกับผมได้นะครับ
สกลนครอากาศดีมากเลย
แหลมๆเลย
ว้าวโดกินอย่างเดียวเลย
นี่กินอย่างเดียวหนูกินก่อนนี่หิวหนูกินก่อนตื่นมาหนูต้องได้กิน
นี่พี่วัวเดินเล่นดูดูให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้
ปึ๊บ อากาศดีมากเลยนะครับดูทุ่งไร่ทุ่งนาของเขา
สวยมากครับ
โอ้โห โดยเฉพาะถนนนี้หมายถึง
อือห
บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม
ือ
สุดยอดเลย เราติดตามชมบัวบานได้นะครับผ
สุดๆอยากจะพูดเลยนะยอด
ม